สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านย่าไทยก็มาทำเมนูง่ายๆทานค่ะวันนี้ เรามีเส้นใหญ่อยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาผัดก๋วยเตี๋ยว ผัดไก่ค่ะ ผัดไก่กับ กระเทียมให้เข้ากันแล้วไก่ของเราก็หมักไว้อยู่นะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะคั่วไข่ให้หอมๆ เป็นเมนูง่ายๆทำทานที่บ้านเลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ คั่วไก่คั่ว ไข่ให้เข้ากันให้สุก เราก็จะค่อยเอาเส้นใหญ่มาใส่ค่ะ เส้นใหญ่นี่เราใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ของที่เราทานไม่หมดของเมื่อวานเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เสียดายสมัยนี้ข้าวของก็แพง เราก็จะผัดเส้นใหญ่นานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเส้นใหญ่ของเราอยู่ในตู้เย็น เหยาะซีอิ๊วขาวลงไปทำให้เส้นนุ่มๆค่ะ ก็จะใช้เวลาผัดนานสักนิดนึงนะคะ เวลาเส้นเราอยู่ในตู้เย็นเนาะ ก็จะคั่วไปให้หอมๆเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆทำทานที่บ้านค่ะวันนี้ กับข้าวบ้านๆ ทำง่ายๆไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยค่ะ เราก็จะปรุงรสตามชอบแบบของเราชอบเลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไก่ค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปอีกหน่อยค่ะ เราทำทานเองค่ะ เราไม่ได้ทำขาย ทำแบบที่เราชอบเลยค่ะ เส้นก็เริ่มนิ่มแล้วค่ะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยค่ะ ผัดพอเข้ากันทุกอย่างแล้วเราถึงจะมานำผักใส่นะคะ วันนี้ผักของเราก็ มีถั่วงอก ผักกาดหอม ผักชีต้นหอมค่ะ ใส่ลงไป ผัดใหม่ๆร้อนๆก็อร่อยดีค่ะ ผัดพอผักสุก ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปสักหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม กลิ่นหอมขึ้นมาเลยเชียว คั่วให้แห้งๆค่ะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะคะ ผัดก๋วยเตี๋ยวของเราเราจะใส่น้ำมันน้อยนิดเดียวเอง เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไปทานพร้อมกับ พริกดอง พริกน้ำส้มที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ